อีกเรื่องคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็หดหู่ใจจริงๆ ไม่รู้ว่าคนทำจิตใจทำด้วยอะไร เป็นคุณยาย2คนครับที่โคราชครับ จูงมือกันมาร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีนา เนื่องจากว่าถูกคนร้ายข่มขืน แล้วคุณยายที่ว่าเนี่ยคนหนึ่งอายุ 78 ปี
ค่ะ
อีกคนอายุ 68 ปี เหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมๆกันนะ คนแรกเนี่ยโดนกระทำเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แจ้งความแล้วคดีไม่คืบ
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อประมาณสัก2 สัปดาห์ที่แล้ว คุณยายอีกคนหนึ่งโดนอีกแล้ว
อืม
คนร้ายเนี่ยมาฉุดคุณยายข่มขืนกลางทุ่งนา กลางวันแสกๆเลย แล้วจุดที่ลากไปข่มขืนเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยด้านซ้ายมือลูกศรชี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ห่างจากถนนเนี่ยประมาณสัก300 เมตรเท่านั้นเอง ฉุดคุณยายไปในกระท่อมแล้วก็กระทำชำเราคุณยายครับ คุณยายคนแรกอายุ 78 ปีครับ ถูกฉุดไปข่มขืนเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา ไปแจ้งความแล้วนะครับคดีไม่คืบ
ค่ะ
ตั้งแต่สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานี่4 เดือนเข้าไปแล้วจนมาล่าสุดคุณยายคนที่2อายุ 68 ปี ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยนะ กับยายคนแรกอะครับ
ค่ะ
คุณยายอายุ 68 ปี ก็โดนเหมือนกันถูกกระทำไม่ต่างจากคุณยายคนแรกเลย ถูกคนร้ายก่อเหตุข่มขืนเมื่อเดือนนี้เลย
ค่ะ
ธันวาคมนี่แหละ เมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาเองครับ ไปแจ้งความแล้วคดีก็ไม่คืบนะคุณผู้ชม ทีเนี้ยคุณยายทั้งสองคนก็เชื่อว่าคนร้ายต้องเป็นไอ้หื่นคนเดียวกันแน่ๆนะยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะครับ
อืม
ตอนนี้ไม่ใช่แค่คุณยายนะ คือสาวน้อยสาวใหญ่ตอนนี้ในพื้นที่ ตกอกตกใจผวาเป็นอย่างมาก ไม่กล้าออกจากบ้านนะครับ แล้วดูเหมือนไม่ได้จบแค่คุณยายสองคนที่ตกเป็นเหยื่อ ยังมี อีกคนหนึ่งเกือบจะตกเป็นเหยื่อคนที่3ด้วยครับ เป็นยายอายุ 70 ปีอีกคนหนึ่งแต่เคราะห์ดีชาวบ้านผ่านมาเห็นทัน ไอ้หื่นคนนี้ก็เลยรีบเพ่นหนีไปได้ครับ
ยายก็ไม่เห็น ยายไปเฉยๆลงไปทุ่งนาน่ะ
อืม
ไปก็ไปเห็นรวงข้าวก็เลยเจ็บ นั่งลงเก็บรวงข้าว พอนั่งเก็บสักพัก มันก็มาปิด เอามือปิดตายายข้างหลัง
อืม
ยายไม่เห็นเลยมาทางไหนก็ไม่รู้
แล้วเขาพูดอะไรกับเราไหมคะยาย
ตอนนั้นยังไม่พูดอะไรหรอก ปิดตาแล้วก็ มือสองอันปิดตาแล้วก็เอา ผ้าปิดหน้าหมด แล้วก็มือรัด คอ
เขาได้บอกให้อยู่นิ่งๆหรืออะไรยังไงบ้างไหม
ตอนนั้นยายก็ดิ้น แล้วบอกว่าอย่าดิ้น มันก็เอาถอดเอากางเกงยายไปมัด มือไพ่หลัง
วันนี้เป็นบุคคลอันตรายคุณผู้ชมแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้อะคุณผู้ชมที่ดูดีผู้สูงอายุ2คนเนี่ยต้องเดินทางจากนครราชสีมานะมาที่ปทุมธานีไปหาคุณปวีนาเนี่ยนะครับทางคุณปวีนาหงสกุลประธานมูลนิธิก็ประสานไปยังผู้การจังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณครับแล้วก็เจ้าของพื้นที่ด้วยก็คือทางผู้กำกับการสภ.บัวใหญ่
ค่ะ
บอกว่าคดีนี้ถือเป็นเรื่องร้ายแรงนะตำรวจต้องเร่งตามจับกุมคนร้ายให้ได้โดยเร็วปล่อยเอาไว้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะถือเป็นบุคคลอันตรายจริงๆนะครับตอนนี้คนในพื้นที่เนี่ยที่บัวใหญ่โคราชตอนนี้เขากลัวมากเลยนะครับคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่ด้วยเพราะว่าใส่ไอ้โม่งเนี่ยปิดบังใบหน้าเนี่ยเหมือนกับกลัวคนจะจำได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับแล้วก็รู้เส้นทางในพื้นที่เป็นอย่างดีเดี๋ยวคดีต้องตามกันนะครับหวังว่าจะสามารถจับกุมตัวผู้กระทำผิดให้ได้โดยเร็วครับ